เพราะทุกการเดินทางมันมีเรื่องเล่า ยิ่งไปกับเพื่อนก็ยิ่งมีเรื่องเล่ามากขึ้นไปอีก วันนี้เลยอยากจะชวนทุกคนไปอุ้มผางพร้อมกัน มาดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อต้องไปเที่ยวกับเพื่อน
เพราะว่าผ้าเราปี
เราก็เลยจะไป
เอาใหม่ค่ะ
กูจะอ้วกอย่ามาใกล้แบบ
ทริปท่องเที่ยวแรกในชีวิตที่การเดินทางสุดแสนจะทรหด และพบกับอันตรายที่คาดไม่ถึงมากมาย พร้อมบรรยากาศสุดซึ้งที่ลูกชายได้กลับบ้านอีกครั้ง บรรยากาศมาคุที่คาดไม่ถึงว่าจะเกิดการทะเลาะกันในทริปของเรา ทริปนี้มันอะไรกันวันนี้ ก็คือนัดกับ PHETZII เอาไว้ประมาณเก้าโมงแต่ว่าตอนนี้จะสิบโมงแล้ว PHETZII ยังไม่มาเลยไม่รู้ว่ามันเคลียร์งานทันไหมก็ช่างมันเถอะเนาะไม่ใช่งานเรา
ตอนนี้ก็ถึงออฟฟิศแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์งานให้เสร็จเพราะว่า เดี๋ยวพวก CHICKY น่าจะมารับตอนเที่ยงวันนี้ลาครึ่งวัน
มาแล้วจ้ะ อะไร <laughs> ไหนบอกเก้าโมง
ทำตัว
ของเยอะมาก เราก็มีคน ขนของขึ้นให้นะครับ โอเค
สมาชิกครบแล้วนะคะ มี PHETZII ค่ะ ไอ
พร้อมจ้ะ
สมาชิกใหม่ค่ะ CHICKY แล้วก็จูจูค่ะ
พร้อมแล้วนะครับที่จะไปไหนกันจ้าทุกคน
เพราะว่าผ้าเราเปียกอุ้มผาง
แม่สดก่อน
ไปแม่แวะแม่สอดก่อน
เห็นว่ากูถูก
เราค่อยไปอุ้มผาง
เป็นจูอุตส่าห์จะเล่นมุกว่าเพราะว่าผ้าเราเปียกเราก็เลยจะไป
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เอาเอาถามใหม่
ได้แล้ว
เราออกจากอารีบ่ายโมงสิบเอ็ดนะจ๊ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะถึงที่นู่นกี่โมง
เราต้องไปกินข้าวก่อน
โอเค รสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยเล้ง number one
หมูแล้วหมูชอบหมูโซนไหนที่สุดสามชั้น
สั่งแม่งมาเลยทุกสูตรอร่อยหมดหมูสามชั้นจุยซี่มากเพราะอะไรไม่มีน้ำหมูแต่มัน
แต่เจ้าของร้านอยู่นี่ไม่พูดอะไรเลย
ไม่พูดอะไร ขายสุดฤทธิ์
สาขาไหนอร่อยที่สุด ดีใจอย่างหนึ่งตรงที่
บ่ายสอง
บ่ายสองกว่าเราถึงตลาดไทยแล้ว
เร็วมากตอนแรกบอกออกกี่โมงนะเที่ยงอะไร
เที่ยงล้อหมุนนะจ๊ะเที่ยงก็แล้วทำงานจนไม่มีอะไรทำก็แล้วมาตอนบ่ายโมงกันว่าจะถึงแม่สอดกี่โมงจ้ะ ตอนนี้เรามีการเปลี่ยนคนขับเล็กน้อยเพราะ
คนหนึ่งไปประชุม
ทำงานค่ะ งานก็ต้องทำนะครับเที่ยวก็ต้องเที่ยวเนาะ
ไม่รีบไม่ชิ
ใจเย็นๆนะคะ
ครับได้ยินเสียงต่อ
ซื้อประกัน ยินดีต้อนรับสู่รายการวันนี้ที่รอคอย
เป็นตอนสานฝันให้คุณ PHETZII ได้กลับบ้าน
ถามเขาก่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้กลับบ้านในวันนี้
เหี้ยอะไรล่ะ
ด้านหน้ามีทิชชู่ค่ะซับน้ำตาได้ คิดถึงแม่ไหม ไม่ได้กลับมาสองปีแล้ว คิดถึงแม่ขนาดไหนอ่ะเต็มเต็มร้อยให้ให้คะแนนแม่เท่าไหร่
ไอ้มึงเสพคอนเทนต์เยอะมึงจำบทเขามาได้อ่ะ
ไม่มันดูพวกรายการลูกทุ่ง
เท่าไหร่
เก้าสิบห้าค่ะเก้าสิบห้าค่ะ
เก้าสิบห้าอุ้ยเยอะนะ ปกติเห็นตีกันตลอดเลย อ๋อ ไม่ว่างร้อง
เวลาเขา
ตอนนี้ถึงแม่สอดแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่สอดกันแล้ว เรามานอนพักที่โรงแรมหนึ่งคืน เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกัน อันนี้ก็เป็นเตียงของเรานะคะ อืม
คือกูก็เป็นผู้หญิงคนเดียวในห้องเนี้ยแทนที่จะให้กูนอนแยกใช่ปะแทนที่บอกมันจะนอนคนนี้คนเดียวแล้วให้กูไปนอนกับมึงที่เป็นผู้ชายอ่ะ
อืม อ่าใช่ ทุเรศมาก ไม่ได้เปล่า
ว่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะจ๊ะ ห้องน้ำก็คือกว้างมากดีมาก ถ้าใครอยากมาก็คือมาได้เลย เก่งอะดิ เนี่ยครับ เรา เจอบอสกี่ครั้ง หลังจากที่เราทานข้าวกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องแล้วจ้าเจสซี่ก็คือทำงานเนาะ
ด้วย
ก็ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้า เราเตรียมตัวจะไปอุ้มผางกันแล้ว วันนี้ระยะทางหรือหนทางจะเป็นไงบ้าง เพราะว่า PHETZII บอกว่ามันจะเวียนหัวมากสำหรับการนั่งรถ เรามาดูกันว่ามันจะมีกี่โค้งนะจ๊ะ
พอแล้วไอ้กูอ้วน
โค้งที่หนึ่งแล้วจ้า อุ้ยสวยมาก
สวยมาก
อีกสี่ชั่วโมงอ่ะมึงจะได้ถ่ายไม่หยุดเลยกูจะพูด หมายถึงว่ากูจะอ้วกอย่ามาใกล้แป๊บนึง เอาโดน
ตอนนี้ถึงไหนกันแล้วจ้าตรงนี้เรียกว่า
อุ้มเปี้ยม
ทำไมเราต้องถึงมาแวะตรงนี้
ปวดฉี่
<laughs> จูเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราขึ้นมา
ต้องกินโจ๊กอะ กินมาม่าเดี๋ยวมันจะออกมาเป็นเส้น
<laughs> พี่ชิคเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้นะ
เอ้ยชิคดูเหมือนไม่เมา
ตำแหน่งชิคนั่งคือไม่เคยเมาสุดแล้วไหม
ไม่เมาแน่นอน เติมน้ำมัน
กำลังจะลง
ไม่มึนเลยเหรอ
ไม่เติมเขาใช้
อืมดูชิ
หลังจากที่เรานั่งกันมาสักพักหนึ่งคือเวียนหัวมาก
จูลงไม่ไหว
เราจะต้องจอดแป๊บหนึ่งหายใจก่อน PHETZII บอกว่าตรงนี้เรียกว่า จุดชมดอยลอยฟ้า ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปขึ้นที่ถูกให้ไปเริ่ม
<laughs> แก แกกลัวบันไดหักเหรอ เป็นไรเอ่ยพี่สาว ห้องใต้หลังคาที่เราพาเข้าไปดูใครที่มีเพื่อนเยอะ ก็แบ่งกันนอนได้เป็นชั้นบนกับชั้นล่างเนาะ เป็นไรเยอะ ตอนนี้ที่พักมีอุบัติเหตุไฟไม่ติด ไฟไม่ติด เขาก็เลยมาซ่อมให้เราอลังการมากชอบอะไรอย่างนี้มาก ตอนนี้ไฟซ่อมเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเราพาไปดูรีวิวห้องเนาะว่าห้องของเรามันเป็นยังไง
ซื้อไหมน้องภูลองอุ้ม
นี่จะเป็นห้องของเรา อันนี้จะเป็นโซนหน้ากระจกเนาะ เอาไว้แต่งน่งแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นอน ห้องน้ำก็คือจะ feel แบบ ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย เรามีสองห้องนะครับ เป็นห้องนี้ กับ ห้องนี้ และคืออีกห้องหนึ่งกว้างกว่ามากแต่มารวมกันห้องนี้
ไม่เราต้องมาขู่ไงเพราะว่าห้องนี้ห้ามมีจิ้งจกเข้า
อยากให้ต้องเตือนหลายรอบด้วยปะ
แล้วเขาก็อยู่คนเดียวนะครับ
หาแม่ไปซื้อของไปถนนคนเดินแล้วกินข้าวใช่ไหมก็คือมีทั้งหมดสี่
อืม ใช่
step
อืม
step ที่สี่จะเริ่มกี่โมงกินข้าวเย็นอ่ะ
เราควรรีบกินข้าวเย็นสักห้าหกโมง
โอเคงั้นเดี๋ยวห้าหกโมงมารับกูด้วยมารับกูด้วย
เอ้ย <laughs> ไปก่อน ไปก่อน อย่าเพิ่งขี้เกียจนะคะมาเที่ยวกัน สู่รายการวันนี้ที่เราคอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้าบ้านของคุณ PHETZII แล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับแม่ในรอบสองปี เรามาดูกันว่าหลังจากที่เขาไม่ได้กลับบ้านมานาน ตอนที่เขาเจอแม่ feel บรรยากาศมันจะเป็นยังไง
พาเพื่อนๆมา
สวัสดีครับ
ใครไอมาเจออันนี้พี่แม็กพี่ป้ายค่ะ
เล่าหน่อยว่าชื่อร้านว่าอะไรคนจะได้มาเร็วมานี่ก่อน
ร้านสุนี
อ่าร้านซูนีของเขาเยอะมากนะ
เออเชียงใหม่ยังไม่ค่อยหา
เออเขามี
โกดังพิมรี่พายหรือเปล่าคะ
มันมีชื่อในอุ้มผางมากเลยนะ อุ้ยแต่ของนำเข้าจากเกาหลีก็มี แกจริงๆแล้วมันมีทุกอย่างเลยเว้ย
ครบเกินไป เดี๋ยวค่อยเดินไปซื้อมาม่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่คิดว่าไอติมจะเย็นได้ขนาดนี้
จริงเหรอ เย็นกว่าปกติที่เราเคยกินมาปะ
เย็นกว่า
เฮ้ยเพชซี่
ยอด
ไอติมร้านนี้คือแบบเย็นมาก
เออ ไปเร็วๆ
<laughs> อันนี้เรามาบ้านเพชซี่เป็นครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบ้านเขาจะเป็นอย่างไร
นี่นะคะจากสุนีนะคะ เดินมาประมาณ ไม่ถึงสิบ
หนึ่งเก้า ใช่ แม่ แม่ แม่สวัสดีค่ะ
มาถึง
หนู โอ้งานกีฬาสี
เราจะพาไปทัวร์บ้านนะครับ นี่มีรูปตอนรับปริญญาด้วย
แกอย่าทำเหมือนวันนี้ที่เราคอย
พี่เพชรไปเอามอไซค์มานะครับ ให้เราเพื่อที่จะออกไปซื้อของมาทำกินกัน ตอนนี้เรามียานพาหนะสองคันครับ นี่ ไม่เอาเนาะ แกอยากให้ดูมะนาวมาก มะนาวอย่างนี้หาใหญ่ขนาดนี้ได้ที่กรุงเทพหาได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
จริง
มันใหญ่มากพี่สาว
ปกติ
ปกติแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นแค่นั้นเอง เราอยู่บางกะเจ้าเนาะ ตอนนี้เราหิวกันมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกินกันเอง มาดูว่ามื้อนี้จะมีอะไรกินบ้าง
กูอยากกิน
ดูสภาพ
มันไม่ตรงกันนะ
กินเก่งจังเลย
เราจะเปิดร้านแล้วไงก็ต้องฝึกทำอาหารไว้ก่อน
เดี๋ยวเราทิ้งร้านไว้ให้นะครับ ว่าเขาเป็นร้านอะไรกัน
ก็ลองทาย ว่ากูเปิดร้านอะไร
<laughs>
ดีไหม
ดี กุ้งเยอะเกินไปมาก อาหารเยอะเกินไปมากวันนี้ไส้กงไส้กรอกอะไรก็คือเยอะ
กูเป็นลูกสะใภ้ PHETZII นะไอจริงนะ PHETZII
เขาพูดเหรอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นกูเขาบอกว่าอ๋อนี่ลูกสะใภ้เหรอ
เออ
แล้วกูก็ขำแต่แม่บอกไม่ใช่ คนนี้เพื่อนต้องหาลูกเขย
เออ เขินเลย
เขินเลยอะ
พี่โก้ขออะไรอย่างได้ไหม มีโค้กอะ
แปลว่าอะไรวะ
เขาซื้อหมูไม่ติดมันให้หนูเลยนะ
บอกมันว่า เดี๋ยวค่อยกิน
หัดรอซะบ้าง
พูดเดี๋ยวค่อยกิน
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน
โอเค
ไอ้นี่เหมือนคืนนั้นอะอย่างงี่เง่าได้ปะ
เดี๋ยวค่อยกินได้ไหม อย่างนี้
เออแล้วหมอนทุบ
อย่างนี้เอาได้ไหม
ได้
<laughs> ไปไหนอะไปไหนอะ เฮ้ย
โถเขาตั้งใจจะไปให้จริงๆนะ แต่จำ
จำจำอะไรอย่างนี้ด้วยจำแต่สิ่งดีๆ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้เป็นจานของ PHETZII PHETZII จะกินแค่นี้ในวันนี้ PHETZII อ่ะเอาไปกินแค่นี้วันเนี้ย
รีวิวร้านในอุ้มผาง ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ไม่รู้จักว่าที่นี่คือที่ไหน เดี๋ยวลองมาดูกันว่า มันจะมีอะไรบ้าง ไปเริ่ม
ทำไมอ่ะ กูจะอายแต่ถ้าเพื่อนหนาวกูก็ไม่เอา
กลัวจะตา
กูไม่หนาว เขาร้อนสิมึงเรียก หัวร้อนแล้วแก่มาม่า
ไอโรโรตีโอ่งโรตีโอ่งไข่ลวก
เออ
โตตกโต ตกโต
ตะกิม
ตักกิมตกโต
แล้วกูเลยพูดอะไรเกียง
PHETZII วันนี้เรายังไม่เต้นโชว์เลยเราต้องเต้นโชว์ก่อนกลับปะฉันอยากเต้นน่ะฉันอยากเต้นน่ะได้ CHICKY ไม่รู้จักซ้ายขวา เข้าเหรอ เข้า จริงไกลมาก
เอา เอา ควงอะไรเป็นอย่างเดียว
เอาลูกไหน
เอาลูกนี้เอาลูกนี้เอาลูกนี้ นี่ยิงลูกนี้ ไอหนึ่งสองสาม
CHICKY กระจอกกระจอก กระจอก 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 แกพูดแกพูดแกพูด
เช้ามาเรากำลังจะไปล่องแพกันนะครับไปตอนนี้
ไปเลย แกเป็นไรเอ่ย
แกจับทำไมอ่ะแกเมาเหรอ
ไม่ไม่เมา
เกี่ยวกับ
ฉันจับอยู่โอเคฉันโอเค อาเกมาฮะ เมื่อคืนไปเที่ยวในอุ้มผางมาก็คือปวดหัวมากแบบมาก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 วันนี้ฟุตอาจจะมานิดนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แกเสนะ เยี่ยเยี่ยเยี่ย ชี้ชนกู
รองเท้าลื่นอ่ะ
เอ้ย
ไปโดดเลย
เจอกันข้างหน้าเจอกันสายลุง feel feel เรือมันจะเป็นแบบล่องไปเรื่อยๆประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยชมบรรยากาศ
มันทำไมพี่
เรือมันจะเป็นไงนะเล่าสิ
เมื่อกี้แกถามว่าอะไรแพเป็นยังไง
อะไรเป็นยังไง
เป็นอย่างนี้เขาเรียกแพยาง
ว้าว
ร้านอาหารเขาบอกว่าสมัยก่อนอ่ะมันเป็นแพไม้
แพไม้ไผ่นี่เลยอย่างนี้เลยเมื่อก่อน
หรอ
ใช่
ไปไปชนหินหรืออะไรเงี้ยแตกหมดเลย
เขาก็เลยตัดปัญหาแพยางดีกว่าเนี่ยบาดหินบาดหินก็แตกไอ้ที่รอยดำๆ
บาดเลยนะ
บาด บาดเลย
ทำไมชูชีพกลายเป็นเอวลอย
แกจูชีพเด็กหรือเปล่า
ปกติมันต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
เออมันต้องเป็นอย่างนี้นะ
แกกับฉันสลับกันหรือเปล่า
แล้วแกเป็นเอวลอย
ไม่ก็มึงตัวใหญ่มึงก็เลยเป็นอย่างนี้ไม่ก็มึงตัวใหญ่มึงก็เลยเป็นอย่างนี้
ทำเหมือนเห็นสายลุงแล้ว จะได้
แกจะไปขัดฟุตเหรอ
ไม่ เออ จะได้ถ่ายทีเดียวหุยเมื่อกี้สายลุงตอนที่เรามา <laughs> เมื่อกี้เราล่องแพมาสักพักหนึ่งใช่ป่ะเราก็เห็นสายลุงข้างๆ คือสายลุงสวยมาก แล้วคือเหมือนแบบ
แกแพนไปดูสายลุงหน่อย
<laughs> แล้วสายลุงอ่ะ มันมีตำนานว่าถ้าใครเห็นสายลุงแล้วอย่าชี้
เออเพราะว่าอะไร
นิ้วจะกูด เผื่อใครยังไม่รู้แล้ว อันนี้เรียกว่าผาอะไรนะสิ
นี่ไง โว
ผาโวผาโวมันจะเป็น feel เหมือนผา เมื่อก่อนจะมีคนอยู่ตามสันนิษฐาน
ถามเขาถามเขาให้เขาเล่า
เมื่อก่อนผาโวมันน่าจะมีคนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ตามสันนิษฐาน น่าจะน่าจะใช่ใช่
เพื่อใครเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อใครก่อนเมื่อกี้ไม่กูพยายามขยับมาแล้วเฮ้ยคุยกับใครวะใครไอ้สวัสดิ์ได้ถึงใคร
เป็นน่าจะมีคนอยู่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ไม่มีมาเป็นรูที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
เอ้าหลอกลวง
ไอ้เพนซี่ข้อมูลมั่วอีกแล้ว
แต่ก่อนน้ำมันสูง
อ่า
ใช่ไหมคะ เราเชื่อว่าจะมีคนอยู่ใช่ไหมแต่ก่อน
โอ้ยไม่ดี
อ่านมาจากไหน
มันจะตุเยอยู่
อุ้ยตรงนี้มีน้ำด้วย ตรงนี้มันเป็น feel เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเห็นวิวขึ้นกลางแจ้ง
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง
เหมือนฝนตกตอนเมษา
เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง
อะไรนะ
<laughs>
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้ากลับแข็งแรง
เดี๋ยวแกแกจะทำมินิมอลแล้วแกจะถ่ายหน้าตัวเองทำไมอะ
เหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางเพราะคนรู้ใจ
เขาถ่ายบรรยากาศบอกมินิมอลอ่ะมึงว่าถ่ายหน้าตัวเองไว้หยุดเลยอ่ะ
เหมือนเจอ
นี่ไงรูนี่ไง
ถ่ายดิ มึงไม่ได้ถ่าย
อะไรนะคะพี่ชิคคือเซเว่นป่าเหรอครับ
นู่นไงนู่นไง
Sorry นะ sorry
เมื่อกี้ เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร
เออ I don't know you นะ No photo นะ no photo
<laughs> feel บรรยากาศก็คือมันจะแบบ ธรรมชาติมากอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็จะมาซื้อของกิน เป็นจุดแวะพักกลางทาง ไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างเนาะ คือน่ากินมาก เรามาอยู่หน้าเตาแล้ว อ๋อ
เออได้
เลย
เหรอ
อร่อยเป็นไง
อร่อยจริงเหรอ
อร่อย เออ เป็นไง อร่อยบอกแล้ว อร่อย อร่อยเลย
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลย
โอเคนะ เอาใหม่เอาใหม่อีก
พาทุกคนมาดูน้ำพุร้อนที่อุ้มผาง เห็นควันปะตรงเนี้ย คือแม่งแบบลอยเลย ทางเดินทางขึ้นทางลงมันก็จะมีความแบบ ยากนิดนึง เราซื้อไข่ทรงเครื่องมากิน
อืม
แล้วเราก็จะทำแบบสูตรเกาหลีอย่างนี้
อ๋อ
เปาะเปาะเปาะ
ขอบคุณนะ
อย่างนี้เลย
อ้าว ไข่แหลกเลย ไข่แหลก อร่อยมาก
ยังไม่ได้กิน
เอา แกจะไม่ถ่ายมึง ชอบอะไรอย่างงี้ ชอบอะไรอย่างงี้
นี่ขับขับปะโคเลย
คุณต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ รู้ไหม
ไม่แต่ลอย
ตรงนี้จะเรียกว่าผาผึ้งค่ะ เมื่อก่อนจะมีผึ้งเยอะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ
จบแล้วเหรอ
พี่เขาบอกมาแค่
จบแล้ว
พี่เขาบอกมาแค่นี้กูไม่ได้อ่านมา อันนี้เขาบอกว่าเป็นหินเต่าเหมือนไหม เป็นแบบเหมือนผาอะไรแปลกๆให้เราได้ดูกัน ผาเต่าเอ่ย ผาพนมมือเอ่ย feel มันเป็น feel แบบ chill ๆไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ ใครแบบ
เรื่อยๆ
ว่างๆ ก็ลองแวะมาดู
slow life
ใช่ slow life
life พอไหม
เราก็เลยแบบ อืม นอนเล่น
นอนแล้วเราจะหลับแล้วโทรศัพท์ตกน้ำไปเลยจ้า
จากที่เรานั่งรถกันมาแบบไกลมาก เราก็เลย เดินกันต่อเพื่อไปดูน้ำเขา เอ้ย เพื่อไปดู <laughs> เพื่อไปดูน้ำตกทีลอซูนะครับ เพชรเดิน
ไม่ต้องถ่ายหน้าตัวเองแล้วถ่ายวิว
วิวอยู่ข้างหลังกูไง ตอนนี้เหลืออีกห้าร้อยเมตรก็คือ ตายไหม
ตายแล้วจะตายแล้วแค่นี้กูก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
หายใจไม่ทั่วท้องเลย เหนื่อยแบบเหนื่อยมาก ให้ดูเพื่อนๆ
เร็ว
ถึงแล้ว สวยไหมครับ ดีใจไหมที่ได้มา หน้าทุกคนดูแบบดีใจมากที่แบบได้มา ดีใจไหมครับ ได้มาที่รอซูวันนี้
ดีใจ
ดีใจเนาะ โอเค ดีใจเนาะ
โอ้ my god เหมือนที่ดูรีวิวมาเลย
สนุกเลยดูดิ หน้าตา enjoy เออ เออ เออแย่สนุกมาก โอเค ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันจ๊ะ
ไปถนนคนเดิน
ตลาดขายพวกอาหารของกินแล้วก็ของใช้อื่น ๆ
แหล่งท่องเที่ยว
ของแม่สอดเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่แบบใครมาก็ต้องมาเนาะเดี๋ยวพาไปดู เอ้ย แม่กะสลอง
นี่มันจะหนึบหนึบ
เหมือนกินโรตีเลย
ไม่ใช่ไม่ไม่เหมือนเถอะ
เหมือนกินโรตีอ่ะ เหมือนเหมือนกินโรตี โรตีแบบที่ไม่ได้กรอบไม่ถ่ายรูปคู่จ้ะ
หนึ่งสองสาม
อืมเป็นไร และหลังจากที่เราถ่ายรูปหมู่นี้จบไปเราก็ไปต่อกันที่ ดอท คอม แล้วก็นั่งชิลๆเล่นๆกัน หลังจากนั้นทุกคนก็สโรสเรไม่มีรงไม่มีแรง หมดเรี่ยวแรงที่จะทำทุกสิ่ง ไม่มีใครจับกล้องไม่มีใครถ่ายอะไรเลย เก็บภาพมาฝากทุกคนได้แค่นี้ พอมานั่งมองจริงแล้วอะทริปนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่เต็มไปด้วยความทรงจำมากมายเนาะ ปกติเรากับแก๊งเพื่อนก็ไปเที่ยวไหนกันบ่อยอยู่เหมือนกัน แต่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่แบบแปลกใหม่ดี เพราะว่าการเดินทางการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย มันก็ทรหดไปเจอโลกใหม่ๆ ได้พบเจอได้พูดคุยกับคนใหม่ๆ รวมถึงมันเต็มไปด้วยความทรงจำอีกอย่างหนึ่งคือได้พา PHETZII กลับไปเยี่ยมยาย พากลับไปเยี่ยมแม่ พากลับไปเจอคนที่บ้านอะไรเงี้ย คือมันเป็นทริปที่โคตรหลากหลายรสชาติเลยเว้ย ซึ่งครั้งหน้าเราอาจจะไปเที่ยวที่อื่น แต่ว่าเราก็คงคิดถึงที่นี่อยู่บ่อยๆ ว่าแบบครั้งหนึ่งเราเคยมาอุ้มผางกัน See you นะอุ้มผาง ครั้งหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกัน เดี๋ยวเราจะเก็บภาพมาฝากทุกคนอีกนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย